มไลฟ์สดกลุ่มปิด Birthday ซอแอนอรดีประจำปี 2568 นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับมีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีศิลปินรับเชิญแล้วก็แฟนคลับจากหลายๆสถานที่รวมไปถึงศิลปินนักร้องและนักแสดงกสิมาร่วมหลายนะครับ อันนี้แขก VIP พี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องไฮโซมาก เอามาแล้ว คุณเดน้ำแข็งอยู่ทั้งหลัง
เอาไวน์ออกแช่เลย
ซื้อเพจไหน AB Story นะครับแม่นครับหมุดข้างล่างด้านซ้ายมือครับหมุดข้างล่างซ้ายมือเด้อแม่แม่เห็นบอ นะครับจิ้มไปเลยจิ้มเข้าไปเลยตรงหมุดนะครับแล้วระบบจะดึงเข้าไปใน เพจ AB Story เอง อันนี้ CEO ครับ CEO มานั่งทาแล้วนะครับแม่แตนนะครับ ก็จะเป็นอันนี้จากบ้านฮัก AB พี่น้องบ้านฮัก AB Birthday พี่น้อง ออนซ้อนหลายออนซ้อนหลาย ฟึบ แล้วก็จะมีนี่อันนี้กระแบงพันเนี่ยพันอัวรัวคือบอกนะครับอันนี้ของชำร่วยของฝากของ Birthday นะครับแฟนคลับก็สีเอามารวมกันไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับพร้อมแล้วนะครับ ทีมนักแสดงจะเป็นออเรดีแบนด์เป็นบาย นะครับเป็นทีมงานสอบเบิดเลยนะครับ ก็จะมีแดนซุ้งแดนเซอร์แดนอย่างหลายครับ นะครับก็จะ อีกไม่นานเกินรออีกไม่นานเกินรอนะครับบาวบูไทยเบิร์นวาซีไล 18:40 น.ที่เพจ
แล้วก็จะไลฟ์ก็ในกลุ่ม
นะครับแล้วก็ตอนทุ่มหนึ่งนะครับเริ่มกิจกรรมนะครับตอนนี้ นะครับบรรยากาศ บ่ฮ้อนได้แม่ มีเป็นหอประชุมที่มีติดแอร์พร้อมห้องน้ำจะอยู่มุมด้านหลัง ด้านข้างโซนฝั่งมิกเสียงนะครับสำหรับอีเมลที่มาแล้วนะบรรยากาศจะ ไฮโซมาก กดเข้าลิงก์แล้วเป็นจอดำ มีเขาให้กินพร้อม ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวบรรนุนไปถามพี่นิวก่อน พี่นิวลิงก์ขายบัตรเป็นจอดำจิ้มเข้าไปแล้วจะเป็นจอดำลิงก์ล่าสุดเลยที่พี่นิวส่ง พี่นิวเข้าไปปักหมุดใหม่หน่อยเพจบอยสิริชัย จิ้มเข้าไปแล้วเป็นจอดำเสร็จแล้วลิงก์อ่ะไม่สามารถเข้าไปในกลุ่มได้ เดี๋ยวพี่นิวเช็คให้ครับพี่น้องอันนี้สดๆจากแอดมินเลย นะครับเดี๋ยวพี่นิวเช็คให้นะครับ นี่พี่นิวบอกว่าไม่ดำนะครับ เขาได้ปกติ
ลอง restart เครื่องดูก่อน ปิดเครื่องครั้งนึงก่อนครับ
ลอง ออกปิดแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็เข้ามาเบิงไลฟ์สดใหม่นะครับมันอาจจะรี error นะครับ กดได้อยู่ครับกดได้อยู่ มีแจกเสื้อในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับ ในกลุ่ม ซอจะเล่นเกม ใช่